ใช่ไหมคะที่เราบอกไว้
เอ่อให้เสร็จละครสองเรื่องที่ถ่ายอยู่ครับไม่ได้รับเพิ่มก็เรื่องบุษบาท่าเรือก็เริ่มถ่ายไปได้พอสมควรแล้วครับแล้วก็รวมถึงซิทคอมของพี่วีรักเต็มบ้านก็ก็กำลังไปได้พอสมควรแล้วเหมือนกันเขาเริ่มพร้อมๆกันแล้วก็
อ๋อ อ่า ครับ อ๋อ
เนื้อเนื้องานที่ได้ก็พอๆกัน
น่าจะประมาณเดือนไหนคะพี่น้ำ
ไม่รู้เหมือนกันทางนั้นเขาก็บอกว่าจะดูเรื่องอะไรผมบอกเอาให้ให้เสร็จแล้วกันเอาให้เสร็จของของเขาที่ที่ทำงานกันไว้อะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องแบบว่า
อ่า
รีบจนจนมันไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะประมาณ
เออจะเลยกลางปีไปไหมครับพี่น้ำ
ไม่ไม่น่าจะเลยกลางปีหรอกครับไม่น่าจะเลยกลางปี
เราได้เตรียมอะไรไว้บ้างหรือยังเอ่ย
เอ่อได้เข้าไปไปคุยกับทางทางวัดแล้วครับไปคุยกับพระอาจารย์เขาก็ให้แบบว่าบทที่จะต้องแบบว่าอ่านแบบว่าเตรียมขานนาคมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้อ่านเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าผมเป็นจริงๆถ้าถามไปแล้วเนี่ยหัวมันจะจำได้ในช่วงระยะเวลาอะไรประมาณนั้นตอนนี้มันคิดอยู่หลายอย่างก็เลยแบบว่าเดี๋ยวรอพอมีช่วงว่างจากงานแล้วก็อยู่กับ สิ่งที่ต้องเตรียมบวชดีกว่า
ทางคุณแม่คุณพ่อเราล่ะครับเป็นยังไง
บอกเรียบร้อยแล้วครับก็คือ ก็คง ก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกเราไม่ได้จัดงานอะไรใหญ่โตก็คือว่าคือมีพิธีตอนช่วงเช้า ส่งตัวส่งเข้าโบสถ์แล้วก็ก็เสร็จพิธีแล้วล่ะไม่มีอะไรไม่ได้มีเลี้ยงอะไรต่อก็งานคงไม่ได้เตรียมอะไรมากเพราะว่า ก็ ดูแล้วเขามีไปดูลาดราวกันมาแล้วเหมือนกันเพราะว่าสำหรับแม่ผมที่บ้านอะไรเงี้ยก็ไปดูดูเตรียมพิธีกันไว้แล้วอะไรเงี้ยไปดูของคนอื่นก็ไว้แล้วที่บวชตรงวัดวัดเดียวกันนะฮะ
มี
ซึ่งวัดที่อยู่ก็จะอยู่แบบที่ที่คิดไว้นะผมว่า ตั้งใจว่าจะบวชที่จัดงานที่วัดนวลจันทร์เพราะว่าพรรคพวกญาติญาติหรือว่าอะไรเงี้ยก็อยู่แถวแถวที่กรุงเทพเยอะอยู่ในกรุงเทพเยอะถ้าเกิดว่าจะไปจัดนครนายกเดี๋ยวกลัวว่าจะจะไม่ค่อยสะดวกกัน
อ๋อตอนแรกเราบอกจะจัดนครนายกแล้วก็มา
ก็ก็ดูดูอยู่สองจิตสองใจว่าจะวัดนวลจันทร์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านดีหรือว่าจะไปบวชที่วัดทองย้อยที่นครนายก แต่คือว่าก็คงจะจัดพิธีที่นี่แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วอยู่ที่นี่สักประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะย้ายแบบว่าไปอยู่ที่วัดที่นครนายกให้
โอ้ยเราจะบวชเป็นเดือนเลยเหรอคะหรือยังไง
เอ่อสักช่วงหนึ่งอะครับสักช่วงหนึ่งให้คุณยาย
ไม่กังวลทางโลกเหรอคะพี่น้ำน้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เอ่อลูกก็เริ่มเขาก็เริ่มแบบว่าเดินได้แล้วแล้วก็ พอจะคุยรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอช่วยเหลือตัวเองได้ก็คงไม่มีห่วงเพราะว่า มินตราเขาก็ดูได้แม่ผมก็คงจะลงมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยในช่วงที่ผมแบบว่าบวชอยู่อะไรเงี้ย
อืมมีเปรยๆชวนชวนเพื่อนในวงการไปร่วมบ้างหรือยังครับ
ยังเลยครับรอแบบว่าเอา รู้วันที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าเพราะตอนนี้ก็สมาธิอยู่กับเรื่องงานเรื่องถ่ายละครเนี่ยแหละครับ
ละครสองเรื่องเสร็จก็เออบวชเลยแน่นอน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่ะถามถึงตอนเย็นนี้บ้างครับเป็นงานแต่งของแอนอะไรอย่างนี้พอทราบข่าวไหมครับ
พอทราบข่าว
ยังผมผมไม่รู้เลยนะผมเพิ่งมารู้ตอนที่น้องน้องเชียร์มาถามผมบอกว่าวันนี้ไปงานไปงานหรือเปล่าไปงานต่อหรือเปล่า ผมก็ไปงานอะไรผมไม่รู้เพราะว่าผมเนี่ยหลังจากเสร็จเจ็ดสีคอนเสิร์ตผมต้องไปถ่ายละครต่อผมก็ไม่รู้
เขาแบบไม่ได้ส่งการ์ดมา
คือเขาไม่ได้ส่งการเชิญ
อ๋อไม่ได้ครับไม่ไม่ได้ส่งครับแต่ก็แสดงความยินดีผ่านผ่านทางทางพี่ๆไปด้วยแล้วกันนะครับแสดงความยินดีด้วยครับ
อืม
จะมีแบบว่าส่งข้อความอะไรไปอวยพรไหมคะ
อ่า ให้เขา
เอ่อคงคงคงผ่านทางนี้แหละครับคงไม่ได้ส่งอะไรเป็นการส่วนตัวแหละครับก็ผ่านพี่ๆไปแล้วกันว่าขอแสดงความยินดีด้วย
อืมเราแบบว่า นอยไหมคะแบบว่าเออเนี่ยเขาแบบไม่ส่งมาให้เราบ้างเลย
เอ่อไม่น้อยหรอกครับไม่น้อยหรอกครับ เฉยๆแล้วก็ก็แสดงความยินดีด้วยกับโอกาสดีๆแล้วก็ เขาเรียกว่ามันถือว่าเป็นเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตนะครับก็ก็ขอให้โชคดีในการใช้ชีวิตคู่ครับก็ขอให้ดำเนินไปได้ด้วยดีครับ